น้ำโกโก้สดมาแล้วจ้า สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เป็นอีกหนึ่ง EP นะครับที่อยากภูมิใจเสนอเพราะว่า เดือนกันยาตุลาพฤศจิกาเป็นฤดูที่ลูกโกโก้สุกเยอะมากนะครับ ก็เลย ได้มาทำน้ำโกโก้สดนะ น้ำโกโก้สดแล้วก็ผมบรรจุขวดแบบนี้นะง่ายๆนะครับน้ำโกโก้สดขั้นตอนไม่ยากเลยนะครับแต่ที่สำคัญก็คือ หอมอร่อยมากนะครับ น้ำโกโก้สดก็ เวลาเรา เด็ดตัดโกโก้นะครับจากต้นมาเรียบร้อยนะครับก็นำมา คว้านนะครับปอกเอาเนื้อโกโก้นะครับเราก็รูดออกมาเลยนะครับแล้วก็ใส่ในภาชนะนะครับซึ่ง ผมก็ได้เตรียมภาชนะเอาไว้นะครับเป็น โหล ที่หาซื้อได้ทั่วไปนะครับตามร้าน ขายสินค้าเบตเตอร์เล็ตนะครับ ก็คือ ผมใช้ อัตราส่วนนะครับก็คืออยู่ที่ น้ำเปล่านะครับ1ลิตร แล้วก็เนื้อโกโก้10กิโลนะครับ1ต่อ10นะครับก็จะได้น้ำออกมานะครับก็คือตัวนี้นะครับ น้ำโกโก้นะครับซึ่ง รับรองว่า ถ้าเพื่อนๆท่านใด ได้ชิม จะต้องติดใจเป็นอย่างแน่นอนครับ มันหอมมัน ฟินนะอยากจะบอกว่ามันหอมมันฟินนะครับการทำน้ำโกโก้สดก็ง่ายมากนะครับแค่เอาลูกโกโก้มานะครับแล้วก็ปอกเปลือกนะครับ เอาเปลือกออกแล้วก็ทำการ เอาเนื้อนะครับ ลงไว้ในภาชนะที่เราเตรียมไว้นะ แล้วก็ ตั้งทิ้งไว้นะครับให้ตัวเนื้อโกโก้นะครับเนื้อเมล็ดโกโก้นะครับมันทับกันจนน้ำที่อยู่ในเปลือกในผิวเปลือกหุ้มนะครับก็คือเนื้อโกโก้เนี่ยนะครับ ย่อยลงมาเป็นน้ำนะครับการทำน้ำโกโก้สดเนี่ยก็คือปอกปุ๊บนะครับไม่เกิน1ชั่วโมงจะต้องเทใส่ขวดทันทีนะ ขั้นตอนก็ง่ายมากเพราะว่าตอนนี้มันมีโหล ให้ดูโหลนะครับนี่ฮะ โหลแบบนี้เลยนะครับผมก็ไปซื้อโหล แบบง่ายๆมาแบบนี้นะครับเป็นโหลแบบนี้แล้วก็มีก๊อกนะแล้วก็เราก็ใส่เนื้อเห็นไหมครับใส่เนื้อ โกโก้สดลงไปเลยครับ เนี่ยครับประมาณ10กิโลแล้วก็เพื่อให้น้ำใน เนื้อโกโก้ลูกโกโก้เม็ดโกโก้ออกมาเยอะๆผมก็จะใช้น้ำสะอาดช่วยนะครับก็คืออัตราส่วน10:1นะครับก็ได้ประมาณแค่นี้เองนะครับใสๆเป็นน้ำสีขุ่นๆใสๆ บอกเลยว่ารสชาติอร่อยมากนะครับตอนนี้ก็คือผมมีขวดนะก็เป็นขวด รียูสนะครับไปดื่มนม ที่ฟาร์มโชคชัยมาก็เอาติ๊กเกอร์เอาของฟาร์มโชคชัยออกแล้วก็มา adapt เป็นขวดของผมนะครับก็ง่ายๆนี่นะครับก็ เปิดมาอย่างนี้เลยนะครับเปิดก๊อกนะครับแล้วก็ พอเราเติม เต็มปุ๊บก็ปิดฝา แล้วก็ต้องไปแช่เย็นนะครับนี่อันนี้ชิมให้ดูด้วย ใครที่ไม่เคยกินนะ บอกเลยว่าเด็ดมากนะครับฤดูนี้ตั้งแต่เดือนกันยาตุลาพฤศจิกา3เดือนเป็นเดือนที่มีผลผลิตโกโก้เยอะนะครับก็สามารถทำน้ำโกโก้สดทานได้ อยากให้เพื่อนๆทางบ้านได้ลองนะครับเพราะว่า น้ำโกโก้สดเนี่ยคือปีหนึ่งเนี่ยนะครับมันจะต้องมีปริมาณเนื้อโกโก้ที่มากพอนะครับถึงจะทำน้ำโกโก้สดได้มันอร่อยมากนะครับมันเปรี้ยวโกโก้นะเปรี้ยวอร่อยเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวแล้วก็มีกลิ่นของ เนื้อโกโก้สัมผัสรสสัมผัสดีมากครับและที่สำคัญคือเวลาไปแช่เย็นนะไม่เอ้ยมันชื่นใจอากาศร้อนๆนะครับอันนี้คือเป็นการแปรรูปน้ำโกโก้แบบง่ายเลยนะครับแต่อย่าให้เกิน4ชั่วโมงนะ คือเวลาเราทำน้ำโกโก้เนี่ยนะครับ น้ำโกโก้สดนะครับภายใน1ชั่วโมงที่แกะเสร็จปุ๊บ น้ำมันจะ อยู่ข้างล่างก็ต้องเปิดก๊อกทันทีนะครับเปิดก๊อกทันทีแล้วก็ใส่ขวดเลยและเข้าตู้เย็นทันทีนะครับจะต้องฟรีซทันทีนะครับเพราะถ้าไม่ฟรีซเลยนะครับชั่วโมงที่5ไปแล้วเขาจะทำการหมักยีสต์ในตัวเองนะครับเขาก็จะหมักยีสต์นะครับถ้าโดนอากาศไปปุ๊บก็เน่าอีกทานไม่ได้นะครับจะต้องทำสดนะครับคือ บรรจุขวดแล้วไปแช่ช่องฟรีซเลยอันนี้คือ ขั้นตอนการทำที่ง่ายครับไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนก็คือแค่มีปริมาณเนื้อโกโก้ที่มากพอนะครับแล้วก็ไอ้โหลแบบเนี้ย นะครับที่มีก๊อกเนี่ยมีขายนะครับเป็น tower สูงๆอย่างนี้มีขายนะครับก็ไปหาซื้อดูราคาประมาณผมซื้อมา590นะ ถ้าเพื่อนๆเห็นผมทำแล้วก็อยากได้ก็ นะ add ไลน์มาหรือว่าโทรมาหาก็ได้นะครับผมจะ ซื้อ แล้วก็ส่งไปให้นะถ้าใครอยากจะทำ น้ำโกโก้สดทานนะครับสำหรับสวนที่มีตัว ผลผลิตโกโก้มากๆก็สามารถจะได้ทำน้ำโกโก้สดทานแบบอร่อยๆนะครับรับรองว่าประสบการณ์น้ำโกโก้ไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญเมื่อเรานะครับ น้ำมันแห้งจนหมาดแล้วนะครับไอตัวที่แห้งเนี่ย ก็สามารถนำไปหมักได้ปกตินะครับนำไปหมักแล้วก็นำมาตากแห้งเป็นเมล็ดแห้งได้ปกติอันนี้คือเป็นขั้นตอนแรกก็คือทำน้ำโกโก้สดนะครับน้ำโกโก้สดจะไม่มีแอลกอฮอล์นะครับคือมันจะไม่ยีสต์จะไม่หมักนะครับก็คือจะไม่มีการหมักยีสต์พอเราเทปุ๊บเรารีบใส่ขวดเลย นะครับรีบใส่ขวดเสร็จปุ๊บแช่เย็นนะครับให้ดีก็คือให้แช่ช่องฟิตนะครับให้แช่ช่องฟิตให้เป็นน้ำแข็งเลย นะครับแล้วก็ควรจะใช้ขวดแก้วด้วยเพราะว่ามันจะเย็นชื่นใจนะครับแล้วมาดื่มมันก็จะใช้เวลา ดื่มได้หลายวัน นะครับสิ่งที่ข้อควรระวังก็คือเราไม่ใส่สารกันบูดมันมีโอกาสจะบูดได้นะครับสำหรับน้ำโกโก้สดนะอันนี้คือน้ำโกโก้สดที่ ผมได้คั้นลงขวดแล้วนะครับเมื่อกี้ก็ให้เห็นแล้วนะว่าอุปกรณ์ไม่ยากเลยนะครับก็คือไปซื้อไอ้แท้งแบบนี้มามีก๊อกนะครับด้านบนเราก็เทแกะใส่เปลือกให้เต็มแล้วก็เปิดน้ำใส่ขวดแบบนี้ไว้นะครับ พอเปิดเสร็จปุ๊บเต็มปั๊บแช่ตู้เย็นทันทีนะครับอย่ารอนะครับเพราะว่าถ้ารอมันจะเป็นมันโกโก้เนี่ยเป็นผลไม้ที่มียีสต์ครับพอเขาหมักยีสต์ปั๊บ เขาจะมีกลิ่นทันทีถ้าไม่เติมกระบวนการยีสต์ไม่เติมน้ำตาลนะครับคือถ้าทำกระบวนการแบบไวน์ก็จะไปเป็นไวน์แต่ถ้าไม่เป็นไวน์ปุ๊บมันจะเน่านะครับแล้วเนี่ย ต้องทำให้เสร็จภายในเวลาไม่เกิน1ชั่วโมงนะครับคุณก็จะได้น้ำโกโก้สดแบบนี้อร่อยมากคือถ้าใครมีโอกาสได้ลองชิมแบบผมนะ สดชื่นหอม นะบอกไม่ถูกคือ กลิ่นเม็ดโกโก้นะถ้าคนกินโกโก้เนี่ยจะเข้าใจนะครับแต่ว่า คือเวลาเราทานเม็ดโกโก้เราจะมี texture ของเม็ดใช่ไหมแต่อันนี้ไม่มี นะครับมันจะเต็มน้ำเต็มเนื้อมากนะครับอันนี้คือ น้ำโกโก้สดนะบางคนก็เคยกินแต่กาแฟสดนะผมทำโกโก้ผมก็จะทำเป็นน้ำโกโก้สดนะครับก็จะได้จาก ลูกโกโก้นะครับสดๆนะตัดปุ๊บก็ทำเลยนะมันจะอร่อยนะครับอย่าเอาลูกโกโก้เก่ามาทำคือต้องใช้เป็นลูกโกโก้ใหม่ วันนี้ สำหรับน้ำโกโก้สดนะครับก็ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับคือทำแล้วไม่แน่ใจไม่มั่นใจว่าถูกวิธีหรือเปล่านะครับก็โทรมาปรึกษาโทรมาถามผมได้นะครับที่เบอร์ 0625656668 นะครับก็ทุกคำถามที่เกี่ยวกับโกโก้ไอเดียดีๆเกี่ยวกับโกโก้ผมก็จะนำมานะครับนำความรู้มาให้เพื่อนๆในช่อง YouTube ของผมนะครับที่ช่องอาจารย์ป๊อปเกษตรอินทรีย์นะครับถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ด้วยเพราะว่ามีอีกหลายคนไม่รู้ว่าโกโก้เนี่ยครับสามารถทานสดแบบน้ำ แบบโกโก้ juice ได้อร่อยๆนะครับแล้วบอกเลยว่าตอนนี้ถ้าใครมีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับ healthy นะครับบำรุงสุขภาพแบบนี้เนี่ยนะครับ รีบทำออกมาขายก่อนรับรองว่าสวนคุณจะเป็นที่สนใจแน่นอนนะครับแล้วก็ราคาเราก็สามารถตั้งราคาได้นะครับเราปลูกแล้วเราแปรรูปเป็น ขายคนที่เขา อยากจะทดลองสินค้าของเราครับไม่ต้องง้อทำธุรกิจเกษตรเนี่ยเปลี่ยนมุมคิดตอนนี้มันมีโครงสร้างของอินเทอร์เน็ตมากมายนะครับสามารถ มีโซเชียล สามารถขายได้ทั่วประเทศนะครับแล้วก็ใช้บริการขนส่งแต่ว่าเราต้องให้ไอเดียใหม่ๆกับธุรกิจนะครับก็คือทำไอเดียใหม่ๆคิดค้นใหม่ๆทำสิ่งใหม่ๆเราก็จะมีความรู้ใหม่ๆนะครับเกิดขึ้นนะครับต้องทดลอง ต้องเป็นนักทดลองแล้วก็กล้าเรียนรู้นะครับแล้วก็ เชื่อ ในความเป็นเกษตรไทยนะครับเชื่อในความเป็น เมืองเกษตรปราชญ์เกษตรนะครับเพราะว่าผมว่าโลกเนี่ยนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันโควิด คงจะอยู่กับเราอีกนานนะครับคงจะไม่ปล่อยให้สถานการณ์ดีขึ้นง่ายๆนะครับเพราะว่าผมว่าลงทุนกันไว้เยอะนะครับสำหรับโรงงานทำวัคซีนอะไรก็ดีนะแต่ละที่เนี่ยคงจะ ทำลายระบบเศรษฐกิจให้มันเพียงพอที่เขาลงทุนไปนะครับตอนนี้ก็หันมาใส่ใจตัวเองครับก็คือทานอาหารที่เป็นประโยชน์มี อาหาร ที่เป็นประโยชน์กับร่างกายนะครับก็บางครั้ง ของดีไม่จำเป็นต้องแพงนะครับก็คือหาได้ในบ้านของเรานี่แหละนะครับเมืองไทยเป็นเมืองที่น่าอยู่ครับแล้วก็เต็มไปด้วยอาหารนะครับ สำหรับท่านที่ สนใจที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับโกโก้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องอาจารย์ป๊อปเกษตรอินทรีย์นะครับและต้อง เดี๋ยวผมจะเคลียร์พื้นที่นิดนึงเคลียร์พื้นที่นิดนึงนะครับ EP นี้เห็นว่ามันมีกล่อง เขียวๆนะครับ อันนี้ก็คือตัวโหลนะ อีกนิดนึงนะครับมุมกล้องอันนี้กล่องเขียวๆเนี่ยก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ผู้บริหารจากบ้านธรรมชาตินะครับให้กับผมมาเป็น แรงบันดาลใจก็ต้องขอบคุณมากนะครับเป็น ผลิตภัณฑ์สเปรย์นะครับสำหรับคนที่ชอบในเรื่องของ healthy ชอบในเรื่องของธรรมชาติ natural นะครับก็จะมีสเปรย์เพราะบางคนเนี่ย แพ้สารเคมีเนาะสเปรย์แอลกอฮอล์ซึ่งตอนนี้ยุคโควิดมันจำเป็นมากนะครับแพ็กเกจเขาสวยนะแล้วก็ใช้ได้นานนะครับอันนี้ก็เป็นเจลแอลกอฮอล์ซึ่งขาดไม่ได้นะตอนนี้เนี่ยหลายคนก็ใช้แอลกอฮอล์แบบธรรมดาเหมือนผมเนี่ยผมก็จะใช้แบบธรรมดาอย่างนี้นะครับที่สำนักงาน แต่ว่าอันนี้ที่ของบ้านธรรมชาติที่เขาทำมาเนี่ยนะครับคือเป็น แอลกอฮอล์ 75% แล้วก็ลดการสะสมของแบคทีเรียได้ 99.99% เลยนะครับที่สำคัญก็คือกลิ่นหอมครับแล้วก็ที่สำคัญ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เนี่ยฮะละอองสวยมากนะครับแล้วก็ หอมด้วยนะครับ ไม่ใช่น้ำหอมนะเป็นเจลแอลกอฮอล์และที่สำคัญคือไม่ระคาย เคืองมือนะอันนี้ผมก็ได้รับมาจากผู้บริหารของบ้านธรรมชาตินะครับก็เป็นสินค้าดีๆของคนไทยนะครับก็อยากจะช่วยเหลือคนไทยก็ลองติดต่อดูนะครับ บ้านธรรมชาตินะครับคุณไหมซึ่ง เบอร์โทรของคุณไหม เป็นเบอร์ 065 854 8828 นะมันอยู่ข้างหลังขวดเลยผมก็นะครับถ้าใครที่สนใจอยากจะใช้ สเปรย์แอลกอฮอล์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเป็นมิตรกับมือเรานะครับแล้วก็เด็กใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ดีแล้วที่สำคัญคือกลิ่นหอมนะครับก็ติดต่อบ้านธรรมชาติได้เลยนะครับที่เบอร์ 065 854 8828 นะครับเป็นเบอร์ ของทางบ้านธรรมชาตินะครับลองติดต่อดูมีสินค้าหลายอย่างนะที่บ้านธรรมชาติอันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบนะ เป็นเกลือสีชมพูนะครับเป็นเกลือสีชมพูไม่เค็มมากดีต่อสุขภาพนะครับซึ่งเป็นสินค้าที่คนไทยทำนะครับกินของไทยใช้ของไทยรับรองว่าประเทศไทยเจริญนะครับ สำหรับท่านที่ สนใจที่จะแปรรูปโกโก้นะครับอยากจะมาศึกษาดูงานที่ ศูนย์ของผมนะครับก็คือผมตั้งเป็นกลุ่มผู้ปลูกและแปรรูปโกโก้นะครับ ให้ความกระจ่างเกี่ยวกับธุรกิจโกโก้ ทุกอย่างที่ผมทราบนะครับมาถามผมจะบอกให้หมดเลยอยากจะมาดูเครื่องจักรแบบโฮมเมดของผมอยากจะมาดูขั้นตอนการแปรรูปนะครับจากเวลามานัดกันนิดนึงนะครับฤดูนี้เป็นฤดูเพาะปลูกโกโก้แล้วนะครับเพราะว่าโกโก้จะเยอะมากแล้วช่วงนี้เนี่ย สังเกตว่าโกโก้ที่ผมนำมา เนี่ยนะครับเนี่ย เห็นไหมลูกมันใหญ่ใช่ไหมครับเห็นไหมครับลูกมันใหญ่เพราะว่ามันเป็นโกโก้สายพันธุ์ลูกผสมชุมพรนะฮะแม่ ลูกผสมชุมพรหนึ่งเนี่ยลูกมันจะใหญ่นะครับแล้วปริมาณเนื้อของลูกเนี่ย มันดีมากนะครับเนื้อมันเป็นโกโก้ถ้าเขาเรียกว่าเป็นโกโก้พันเนื้อนะครับคือหนึ่งลูกใหญ่แล้วปริมาณเนื้อที่มาเป็นปุยฝ้ายเนี่ยเยอะมันก็จะหอมพอมันหอม แล้วมันก็มาคั้นเป็นน้ำเป็นโกโก้สดที่อร่อยมากนะครับก็อยากให้เพื่อนๆอย่ากลัวการแปรรูป นะครับก็ ถ้าปลูกโกโก้อยู่แล้วก็ชอบในการเกษตรทำการเกษตรอินทรีย์เหมือนกันก็กดติดตามนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องลาไปกับน้ำโกโก้สดนะครับทำง่ายทำง่ายจริงๆนะครับลองไปทำดูถ้าทำไม่ถูกหรือว่าติดปัญหาตรงไหนก็โทรมาหาผมได้นะครับแอดเบอร์มาเลยนะครับ 0625656668 เรื่องเกษตรอินทรีย์จะเป็นเรื่องง่ายนะครับถ้าได้คุยกับอาจารย์ป๊อปสวัสดีครับลาไปก่อนนะบ๊ายบาย